สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันอีกแล้วนะคะ เอ่อพี่น้องคะเอ่อเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะทำโลโก้ใหม่ก็จะของอาจารย์ถ้าพี่น้องเห็นว่าเอ่อมันเป็นรูปเอ่อ เอ่อหวยรัฐบาลมีคนยืนหมุนเป็นวงล้อเนาะ อันนั้นก็คือโลโก้ของอาจารย์คืออาจารย์รดาชี้ทางรวยนะคะนั่นคือของอาจารย์นะเพราะว่าทำอตอนที่ทำอยู่อาจารย์ก็จะพิมพ์แค่นี้แล้วก็ส่งไปแล้วพี่น้องก็จะดูอ่านอย่างเงี้ยมันมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วอาจารย์ก็เลยมาออกแบบใหม่ว่าให้มันเป็นโลโก้การออกหวยรัฐบาลเนาะแต่มันจะมีโลโก้ของอาจารย์รดาเนี่ยนะอาจารย์รดาชี้ทางรวยเป็นรูปแม่มดเนี่ยนะพี่น้องก็ดูเอาแล้วกันเนาะอ่าแล้วก็งวดนี้อาจารย์ก็สัญญากับพี่น้องไว้ว่าจะต้องเอาเลขรัฐบาลเป็นเอ่อเลขวิ่งนะเลขวิ่งล่างมาให้พี่น้องก็พิจารณากันเอานะว่าเออชอบไหม เข้าทางไหมเออที่จะเออเอาไป สลับจับกันว่าจะเข้ากับอะไรดีอะไรดีอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นหวยคำนวณเหมือนเดิมเพราะว่าอาจารย์คำนวณดูแล้วว่าเลขที่อาจารย์ให้เนี่ยเป็นเลขเลขที่ เข้า มีสิทธิ์เข้าเด่นที่สุดมีสิทธิ์เข้าบ่อยที่สุด แล้วก็วันนี้ ให้ทั้งบนทั้งล่างนะหวยวิ่งพรุ่งนี้อาจารย์จะให้สองตัวนะ วันนี้ทำหวยล่างมาให้คิดอย่างที่พี่น้องรอคอยเพื่อว่าจะได้ เอาไป ซื้อลอตเตอรี่ซื้อรัฐบาลกันนะคะ ก็งวดนี้ก็หวังว่าพี่น้องจะรวยปังกันนะคะแล้วก็ท่านใดอยากเข้ามาเป็น วี ไอ พี ก็เชิญได้นะเข้ามาที่ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง พี่น้องแคปเอาไว้ได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะเผื่อท่านใดอยากเข้ามาอยากมารวยอยากมาปังงวดนี้หวังว่าคงจะไม่มี เลขรางวัลที่หนึ่งเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังอีกเนาะแล้วก็หามหรือว่าอะไรอีกเพราะว่างวดนี้เบิ้ลทั้งหน้าเบิ้ลทั้งหลัง หมดเลยมีเลขแค่สี่หางสี่ตัวเท่านั้นอยู่รางวัลที่หนึ่ง ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดมาเพราะฉะนั้นหวังว่างวดนี้จะเว้นสักงวดหนึ่งถ้าเว้นหมายความว่านั่นคือโชคของเรา เราจะได้กันเนาะเราจะปังกันเพราะว่าของอาจารย์ไม่ใช่เลขจุดธูปจุดเทียนจุดอะไรทั้งสิ้นเป็นเลขคำนวณล้วนๆนะคะ พี่น้องแคปได้เลยนะไกลไปไหม <coughs> อ่ะ เลขวิ่งล่างอาจารย์วิ่งสามกับสองนะแล้วก็เลข รองลงมาคือเจ็ดศูนย์แปดสี่เก้าห้าที่อาจารย์ต้องคำนวณอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ก็คือสมาชิกของอาจารย์ วี ไอ พี ท่านบางท่านสายตาไม่ มองไม่เห็นนะ อาจารย์ก็จะพยายามบางงวดอาจจะลืมก็ต้องขออภัยถ้างวดไหนลืมก็ทักมาบอกอาจารย์นะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ตั้งใจบางทีก็ลืมเลขวิ่งล่างนะวิ่งสามวิ่งสองลองมาก็เจ็ดศูนย์แปดสี่เก้าห้าชอบอะไรจะไขว้ใส่กันก็จัดไปได้นะคะ อ่าแล้วก็เป็นเลขบนเนาะ <coughs> บนวิ่งหกวิ่งเจ็ดนะ อ่าลองลงมาก็คือ หนึ่งแปดสี่สามสองห้านะคะเลขรองนะของงวดวันที่สิบหกเดือนสองคือเดือนกุมภาหกแปดนะคะของอาจารย์รดาชี้ทางรวยพี่น้อง วี ไอ พี อาจารย์ได้ส่งไปให้แล้วนะคะคือเลข วี ไอ พี เนาะของเลขห้าหางหกหางประมาณนั้นเลขก็คือจะทำดอกจันให้ดอกจันเนี่ยพี่น้องจัดหนักจัดเต็มถ้าดอกจันสีน้ำเงินจัดตามกำลังทรัพย์นะคะหรือจะจัดเท่ากันหมดเลยก็ได้บางคนเล่นเสมอเลยไม่มีมานั่งกังวลว่าอันนู้นจะออกมากจะออกน้อยออกตัวไหนอันนี้เขาเรียกว่าเล่นโดยฉลาดนะคะ ก็ตามนั้น พี่น้องอันนี้ก็คืออสรุปเลขเด่นล่างนะสูตร <coughs> หน่วยลดแต้มก็มีศูนย์มีหนึ่งมีเก้าบนเรียงล่างมีศูนย์มีหกมีห้า สูตรสองคงที่มีศูนย์มีแปดมีเก้าร้อยนับต่อมีเจ็ดมีแปดมีเก้าสิบนับต่อมีเจ็ดมีหกมีห้า สิบลดแต้มมีสี่มีสามมีห้า ร้อย บวกเจ็ดนะคะมีสี่มีหกมีห้า แล้วก็หน่วยนับต่อมีสามมีหนึ่งมีสองนะคะ อ่ะตามนี้นะพี่น้องชอบสูตรไหนก็จัดไปส่วนมากก็จะเข้าทั้งนั้นแหละค่ะเนาะแต่ท่านี้ เลขมันออกซ้ำๆมันก็จะมันก็จะไม่ อ่ะเนี่ยค่ะ ออกเป็นแถวมา งวดที่แล้วไม่เข้าสองสูตรนะบนเรียงล่างแล้วก็ร้อยบวกเจ็ดเนาะ อ่ะงวดนี้ ก็ สูตรสิบนับต่อมีหนึ่งสองศูนย์แสนบวกหมื่นมีหนึ่งสองศูนย์หนึ่งอ่าสูตรตองหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งแปดลดหน้าเพิ่มหลังมีหนึ่งมีสามมีเก้าร้อยบวกเจ็ดมีหกมีห้ามีสี่บนเรียงล่างมีหกมีห้ามีศูนย์แสนเพิ่มแต้มมีหกมีห้ามีเจ็ด สามท้ายบวกแปดเก้าเจ็ด ร้อยเพิ่มแต้มมีแปดมีเก้ามีเจ็ดตามนี้เนาะชอบอันไหนก็จัดไปนะคะเนาะอ่าแล้วก็ หลักร้อยเนาะหลักร้อยมีแปดมีหก อ่ามีหกมีแปดมีศูนย์เนาะ งวดที่แล้ว มีแปดมีศูนย์มีหก เข้าศูนย์ศูนย์นะเข้าศูนย์ศูนย์นะคะ ก่อนหน้านู้น ออกเจ็ดออกอ่า ออกอะไรไม่ทราบนะคะแต่เข้าเนาะเข้าตลอดแล้วก็อย่าลืมถ้าเล่นอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่สามตัวหน้าสามตัวท้ายติดตรงนี้ไว้พี่น้องก็จะได้เลขสิอ่าสามตัวเนาะเพราะฉะนั้นก็จัดไปแล้วก็เลขตรงนี้ก็อาจารย์ก็จัดมาให้แล้วนะอืมตรงนี้เนาะใครชอบอะไรก็จัดไปงวดที่แล้วก็เข้าทุกจุดเลยนะคะเนาะอ่ะก็ตามนั้น ใครชอบอะไรก็จัดกันไปนะคะตามนี้เนาะเอ่อคนเรามันก็แล้วแต่ดวงด้วยนะบางทีอ่ะหวยให้แบบนี้อ่าก็เลือกเอาบางทีก็เลือกไม่ตรงจุดเนาะเหมือนเกาไม่ถูกที่นะคะไม่ถูกที่คัน มันก็เลยไม่ สำเร็จสำเร็จผลเพราะฉะนั้น ก็ พยายามมันแล้วแต่ดวงแต่เด่นอของคนเราเหมือนกันเนาะบางทีโชคมาแล้วอ่ะบางทีได้คุยกับอาจารย์ด้วยนะโทรมาหากันกิ้งก้างคุยกันด้วยอบอกรอก่อนอพอหวยออกดิ้นกันใหญ่เลยเนี่ยอพอเป็นเพราะเป็นเพราะดิฉันหรือเป็นเพราะหนู ดวงไม่ดีจริงๆไม่หรอกคุณดื้อรั้นถ้าคุณจะเข้าคุณก็เข้าได้แล้วคุณไปเล่นข้างนอกคุณก็พังไปเยอะเห็นบอกว่าเสียไปเยอะเนี่ยแทนที่ถ้าเข้ามาแล้วก็ได้เลขได้ได้หวยได้เงินไปแล้วนะอันนี้ก็มันเป็นที่ความดื้อของเรานะถ้าอยากจะรวยไม่ต้องยืนมองเขาอย่างที่บอกเข้ามาเข้ามาคุยกันเข้ามาเป็นสมาชิกกัน วี ไอ พี มีเลขห้าหางนะคะ แล้วก็ให้งวดนี้ให้สามตัวงวดนี้มั่นใจมากๆค่ะพี่น้อง อยากจะบอกว่าฟันธงเพราะว่าถ้าไม่มีอุบัติเหตุใครมาทำอะไรให้มันผิดรูปผิดแบบไปอีกไม่ออกเปิ้ลเบิ้ลหามตองอ่าเอาแน่จริงก็ออกมันเลขตัวเดียวไปเลยทั้งหกหางอ่ะนะป้าหกตัวน่ะ เป็นเลขเดียวกันไปเลยเป็นตองโต๊ดก็จะได้ตองก็ออกนะโต๊ดอะเพราะว่าอาจารย์ทำครอบคลุมเบิ้ลหามตองไว้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้พี่น้องขอให้รวยทุกท่านอ่ากาแฟอาจารย์รดาเนาะใครสนใจก็ทักมานะคะกาแฟเนาะกาแฟลดความอ้วนมีผลไม้สามสิบเอ็ดชนิดนะคะจัดไปนะคะพี่น้องใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้แล้วก็อ่า เป็นวิตามินซีเนาะวิตามินซีเนี่ยโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องอันนี้แก้อนุมูลอิสระทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้มีสายเข้าอาจารย์ก็กลัวจะหลุดเหลือเกินแล้วก็ <coughs> พี่น้องสั่งอะไรก็แล้วแต่อาจารย์ยังแถมให้เนี่ยราคาแพงนะหยกแท้ๆจากพม่าอาจารย์จะแถมให้หนึ่งท่าน ก็ติดต่อกันเข้ามานะใครอยากได้อะไรก็ติดต่อกันเข้ามาเนาะตามนั้นนี่ก็ยังเพิ่งจะได้แปดนาทีแต่ว่ามีสายเข้าตลอดเลย เอ่อ กลัวจะตัดเนาะ อ่ะวันนี้ก็คุยกันให้ได้ครบสิบนาทีเพราะว่าสิบนาทีเนี่ย YouTube เขาก็ถึงจะเอ่อเอาโฆษณาของเขาเข้ามาได้บ้างเพราะว่าเราต้องอาศัยเขาเนาะอ่ะยังไงก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแล้วก็อาจารย์ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเรื่องหวยเรื่องอะไรเพราะว่ากลัวผิดกฎนะ ถ้าผิดกฎไปเนี่ยเอ่อเรา เราจะไม่มีอ่ามีสิทธิ์ได้ออกเขาจะตัดเขาจะตัดเอ่อสิทธิ์ของเราไปเป็นเดือนเดือนบางทีสองเดือนหนึ่งเดือนบางทีก็สี่ห้าอาทิตย์ประมาณเนี้ย มันไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นพี่น้องเอ่ออาจารย์พูดอะไรไม่ได้มากเลยนะสำหรับ สำหรับเอ่อเรื่องเรื่องหวยเรื่องอะไรจะบอกว่าฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันเหมือนเป็นโฆษณาเป็นการชวนเชื่อให้ให้เราพูดไปโดยที่ว่ามันเหมือนโฆษณาเกินจริง ยังไงก็ขอให้พี่น้องพิจารณาเอาเอาอย่างนี้เพราะว่าอาจารย์น่ะทำมาแล้วสิบกว่าปีเนาะไม่เคยไปไหนเลยออกก็คือออกไม่ออกก็คือไม่ออกแล้วก็หวยเนี่ยให้แล้วให้เลยไม่เคยที่จะไปบอกว่าเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยไม่มีบอกแล้วให้แล้วให้เลยตามนั้นเลยอาจารย์จะทำแบบนี้ตลอดนะคะตรงไปตรงมาเนาะพี่น้องเข้ามาคุยกันได้ในคอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยได้อาจารย์เปิดให้คอมเมนต์ได้นะไม่ปิดกั้นอยากจะเข้ามาว่าอาจารย์ทำอะไรผิดเขียนเลขผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ ยอมรับแล้วก็ จะตอบพี่น้องทุกท่านนะคะมีอะไรก็เข้ามาคุยกันเนาะไม่ทิ้งกันค่ะพี่น้องไม่ทิ้งอาจารย์อาจารย์ก็จะไม่ทิ้งพี่น้องเหมือนกันเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพราะว่าโทรศัพท์มีสายเข้ามาตลอดเลยไม่ทราบว่าจะมีเป็นที่โรงพยาบาลหรือว่าที่ไหน อาจารย์ก็ มีคอยกังวลเหมือนกันเนาะ ก็ขอบพระคุณมากๆที่อุดหนุนกันอะไรกันอ่าก็ขอบพระคุณพี่น้องได้รับสิ่งดีๆที่อาจารย์ส่งไปให้อ่าแล้วก็พี่น้องก็ตอบมาว่าถึงแล้วค่ะปลอดภัยเนาะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องโชคดีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีค่ะ